อำนาจจากการเลือกตั้งกำลังทรยศ ผมว่าคำนี้มันมันตรงมันใช่ เขามาจากการเลือกตั้งจริงแต่เขากำลังทรยศ การทรยศอันหนึ่งก็คือเป็นการบริหารราชการแผ่นดินภายใต้การสั่งการ ของผู้ที่ กฎหมายห้ามไม่ให้ทำงานการเมืองไปตลอดชีวิต ผมถามท่านทั้งหลายในห้องนี้ว่ามีใคร ในห้องนี้ไม่เชื่อว่าทักษิณเป็นคนสั่งการ มีใครไหมครับ มีใครไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยอยู่ใต้อานัตของทักษิณบ้างมีไหมครับ ไม่มี มีใครไม่เชื่อบ้างว่าครม.เป็นอิสระดำเนินการตามสิ่งที่มันควรจะเป็นโดยที่ไม่ต้องอยู่ภายใต้อานัตของทักษิณมีไหมครับ ไม่มี มีใคร ไม่เชื่อบ้างว่าสสพรรคเพื่อไทยในสภาที่จะแก้รัฐธรรมนูญที่จะ ออกกฎหมายล้างผิด ไม่ได้อยู่ภายใต้อานัตของทักษิณมีใครในห้องนี้ไม่ไม่เชื่อมีไหมครับ ไม่มี ตกลงพูดง่ายๆว่ามันชัดใช่ไหมครับ เมื่อชัด ผมคิดว่าการกระทำดังกล่าวนั้นขัดรัฐธรรมนูญสอง สองมาตราใหญ่ๆ มาตราเล็กก่อนก็คือมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสอง สส จะต้องสสและสวจะต้องไม่อยู่ภายใต้อานัต ใช่ไหมครับ ตกลงนั่นมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ชัดเจนว่าขณะนี้พรรคเพื่อไทยกำลังดำเนินการที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ มาตราหกสิบแปดก็คือว่า ผู้ที่ทราบการกระทำ ที่ได้อำนาจการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขโดยไม่ชอบ ให้นำเรื่องนี้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือจะไปร้องต่ออัยการก็แล้วแต่ พวกผมสามคนคือผม อาจารย์ไพบูลย์นิติตะวัน แล้วก็อาจารย์คมสันโพคง ใช้สิทธิการเป็นพลเมืองคือผู้ทราบเหมือนที่ท่านทราบเมื่อกี้เนี้ย ทราบว่า เขาบริหารราชการแผ่นดิน โดยที่อยู่ภายใต้อานัตของบุคคลที่ห้ามไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตลอดชีวิตนะครับ ทำไมถึงห้ามไม่ให้ยุ่งเกี่ยวการเมืองตลอดชีวิตเพราะขาดคุณสมบัติสองข้อ อันหนึ่งถูกจำคุกสองปี อีกอันหนึ่งถูกยึดทรัพย์ร่ำรวยผิดปกติ ทั้งสองเรื่องนี้ขาดคุณสมบัติการที่จะทำงานการเมืองตลอดไป แต่ถ้าเราเชื่อและมีหลักฐานจริงว่า ปัจจุบันนี้เขาได้อำนาจ บริหารราชการแผ่นดินกำลังทรยศ อยู่ภายใต้การบงการการสั่งการของทักษิณ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีอำนาจในการสั่งให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ยุติการบริหารราชการแผ่นดินที่อยู่ภายใต้คำสั่งดังกล่าว สิ่งที่ผมสามคนขอมีแค่นี้ขอว่าให้สั่งให้ยุติการบริหารราชการแผ่นดินภายใต้การบงการของบุคคลที่ขาดคุณสมบัติ ถือว่าเป็นการใช้อำนาจโดยทรยศ โดยไม่ชอบ แต่ทราบไหมครับ ดันเป็นการตีความกันไปอีกทางหนึ่ง สื่อมวลชนก็ไปตีความโดยที่ไม่ได้ดูรายละเอียดของข้อเสนอตรงนี้ บอกว่าผมสามคนขอให้สั่งให้ทักษิณหยุดพูด หยุดสกายป์ ท่านอ่านข่าวจะเจอว่าไปร้องให้ทักษิณหยุดสกายป์ ประเด็น นักโทษในคุกก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้ นักโทษหนีไปอยู่ต่างประเทศก็มีสิทธิ์พูดได้ แต่สิ่งที่ผมกำลังมองเนี่ยมันตรงกับอาจารย์แก้วสรรก็คือว่า รัฐบาลนี้กำลังทรยศต่อประชาชนเพราะไปฟังคำสั่งจากบุคคลที่ทำไม่ได้ ประเด็นอยู่ที่รัฐบาลประเด็นอยู่ที่พรรคเพื่อไทยประเด็นอยู่ที่สสพรรคเพื่อไทย ประเด็นไม่ได้อยู่ที่คุณทักษิณ แต่ทำไมถูกบิดเบือนไปกลายเป็นประเด็นอยู่ที่ว่า พวกผมขอให้ศาลสั่งให้ทักษิณหยุดสกายป์ คนละเรื่องเลย ผมยังงงงงมาก อุตส่าห์เก็บรวบรวมข้อมูลไว้ตลอด ก่อนการเลือกตั้งทักษิณบอกว่านโยบายรัฐบาลควรจะเป็นยังไง ถัดออกมาสิ่งที่ยิ่งลักษณ์พูดมันเหมือนกันเป๊ะเลย ยิ่งกว่านั้นทักษิณเคยไปให้สัมภาษณ์ฟลอป ไปให้แล้วก็มีนิวยอร์กไทม์ สารภาพหมดว่าตัวเองสั่งเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรตัวเองทำอะไรผมก็เก็บไว้ นพดลไปให้สัมภาษณ์คุณดนัย สปริงนิว บอกว่าเรื่องที่ทักษิณมีอยู่สี่ห้าเรื่องหนึ่งสองสามสี่ห้าผมก็เก็บ และทั้งหมดนี้ก็ส่งศาลเพื่อให้ศาลเห็นว่า รัฐบาลนี้กำลังทรยศ มาจากการเลือกตั้งแต่ทรยศต่อประชาชน แต่กลายเป็นว่า เราไปขอให้ทักษิณหยุดสกายป์ศาลก็เลยบอกว่าทักษิณมีสิทธิ์ที่จะให้ความเห็น มันก็จบสิครับ ยื่นใหม่ได้ คือผมเนี่ยเก็บหลักฐานไปไว้ปึ้งหนึ่งนะครับมีทั้งคลิปมีทั้งเอกสารทั้งหมดก็ส่งไปหมดแล้ว แต่เอาละอันนั้นก็อยู่ที่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ทราบก็สามารถจะยื่นได้ อันนี้เพียงแค่ว่าจะยืนยันว่าที่ที่อาจารย์แก้วสารพูดเนี่ยน่าจะตรงกับความรู้สึกว่าเขาทรยศจริงๆคราวนี้เมื่อเขาทรยศแล้วเนี่ยขณะนี้เขาทำอะไรระบอบทักษิณทำอะไร ผมคิดว่าเขาได้เขาคิดว่าเขาได้อำนาจบริหารกับอำนาจนิติบัญญัติอยู่ในมือ พวกท่านเห็นด้วยผมไหม ขณะนี้เขาคิดว่าเขาได้อำนาจบริหาร เขาได้อำนาจนิติบัญญัติ แต่เขายังไม่ได้อำนาจตุลาการ เขาจึงมองว่าตุลาการและองค์กรอิสระ คือ ขวากหนามของเขา จะต้องจัดการ และขณะเดียวกัน เขาก็ไม่ไว้ใจทหารและเขาคิดว่าทหารก็เป็นขวากหนามกับเขาอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นขณะนี้สิ่งที่เขากลัว ก็คือศาล เพราะศาลต้องปฏิบัติตามกฎหมายและกฎหมายมันไม่เข้าข้างเขา ขณะเดียวกันเขาก็กลัวทหาร ที่คุณสุริยะสายพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าสรุปก็คือตรงเนี้ยเขากลัวอยู่สองส่วนเนี่ย กับพวกเราเนี่ยเขาไม่เคยกลัว เพราะ เขาคิดว่าเขาหน้าด้านเสียอย่างเดียวเนี่ยพวกนี้จะทำอะไรเขาได้ เขาอาศัยดื้ออาศัยด้านอย่างเดียว เองพูดมากูก็บิดประเด็นเองพูดมากูก็เฉยไฉไปตามเรื่อง แล้วก็ด้านด้านดื้อๆไปอย่างเงี้ย ตรงที่เขากลัวเนี่ยเขากลัวสองอำนาจนี้ คราวนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยลองมาคิดดูนะครับว่าเขาจะทำไง ผมว่าเราวันนี้ส่วนผมเนี่ยผมจะอ่านไตเขาก่อนกันแล้วกัน ขณะนี้เขาต้องการที่จะล้างผิด ให้ตัวเองไม่ไม่มีความผิดและได้เงิน ผมไม่อยากจะใช้คำว่าเงินคืนเงินคืนคือเงินของเขา แต่เขาอยากต้องการเงินที่เขาเคยขโมยมา เคยปล้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพยายามทำ เขาก็พยายามที่จะออกกฎหมายอ้างไปว่าปลองดองส่งคนมาคุยกับผมก็มานะครับ ร้อยแปดพันเก้ามีวิธีอย่างทุกอย่างที่อยากจะเรียกว่าปลองดอง พวกเรารู้ทันในที่สุดเปิดหน้าชกเลยเรียกว่าเป็นพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ใช่ไหมครับ แต่ถามท่านนิดหนึ่งว่า ไอ้พระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมันจะเดินได้ยังไง ในเมื่อรัฐธรรมนูญมาตราสามศูนย์เก้ารับรองการสิ่งที่ ได้มีผลต่อเนื่องจากคณะคปค ซึ่งหมายความว่าคตสก็ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตราสามศูนย์เก้า และการกระทำต่อมาจากคตสก็ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเพราะสามศูนย์เก้าเขียนอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเขาแก้ให้ตายไอ้พระราชบัญญัติ หรือจะออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมมันทำไม่ได้ ทำไปก็ไม่เป็นผล ถามว่าเขารู้ไหม ผมคิดว่าเขารู้ เขารู้เขาจึงทำอีกสองอย่างคือหนึ่งพยายามจะฉีกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบและร่างใหม่เพื่อกลบเกลื่อน เพราะถ้าแก้สามศูนย์เก้าตรงๆมันเห็น ก็จะกลบเกลื่อนโดยการที่จะตั้งสสรอ้างใหม่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็ไปร่างใหม่ แล้วก็จะเอาไอ้สิ่งพวกนี้หายหายไปไอ้ข้อความพวกนี้ ในที่สุด ก็จะออกมานิรโทษกรรม